Creeper พี่มันจะฆ่าผม
โอเค เราก็มาเล่นเซิร์ฟอะไรนะในวันนี้
วายตีไม่ได้
บอกทีนี้ไอเรามาเล่นเซิร์ฟอะไรในวันนี้
เล่นเซิร์ฟไม่เอวีครับ
<laughs>
My is AV
โอเค
มาพี่
เอ้าแล้วจะฆ่าทำไม ไม่เข้าใจ
ดีกว่า
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อืม
ไออยู่ไหน
ผมจะลองอย่างหนึ่งลองจับมาด้วยเนี่ยไม่ได้ว่ะ
อยู่ไหนวะเป็นไงต่อวะ
ไออยู่ไหนไออยู่ไหนตอนนี้ไออยู่ไหน
โอ้โตลก
ตรงนี้พี่
เชือกฟรี
เชือกฟรีไว้จับสัตว์ไว้จับสัตว์
อ๋อพี่ รู้อยู่รู้อยู่ไปเล่นอยู่
น้ำชื่ออะไร
ฮะ
อ๋อไอ Z ขีดล่าง ZFO นี่เหรอ
อืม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 
อ๋อพี่เห็นน้ำแล้ว
ไปตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะแต
เย่ได้สัตว์
่
ไป
แล้ว
อยู่วงไหนเนี่ย
เวิลไหนวะ
เดี๋ยวทีพีไป
TP มา TP มาพี่ Madoka CH ติดกัน
ตามมานี่เจะหมูน้อย
มาพี่รับ
<laughs> ได้หมูแล้วเว้ยพี่
ตีมันคิปเปอร์ตีมัน
พี่ต้า เจอหมูผม
รับหน่อยพี่รับหน่อยรับหน่อย
เจอหมูผมคิวแน่พี่
รับ ไหนวะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
รับเป็นไหมพี่ไม่งั้นผมจะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
โคตรเกย์เลยวะอ๋อเจอละ
โคตรเก๋
บอกเลยชื่อผมเท่มาก
โอ้ย อ่ะรับหน่อยโคตรเกย์
แป๊บนึงพี่ผมอันนี้อยู่เดี๋ยวผมใส่ skill ให้สัตว์เลี้ยงก่อน
เดี๋ยว
ได้พี่ต้าเจอผมแน่รู้เรื่อง
ไอ้นี่มันเอาจริงว่ะ
เฮ้ยเร็ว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 รับแอร์หน่อย
รับไอ้น้ำหน่อยสิเฮ้ย
ใจเย็นสิเฮ้ยเร็วเร็ว
อะไร
มาแล้ว
อะไร
เฮ้ย
ดาบฆ่าไททันเฮ้ยดาบฆ่าไททันมีดาบฆ่าไททันด้วย
แอดหน่อยแอดหน่อย
โอเค
เฮ้ยพี่ไหนไหนไหนบ้านเรา
นี่ไง
อันนี้บ้านใคร
ผมแอดไม่ได้พี่ต้าแอดดิพี่ต้าแอด
อันนี้บ้าน
ไอ้นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ผม
ไอ
พี่ต้าต้องเป็นคนแอดอะผมแอดไม่ได้
เนี่ยเสื้อสีฟ้าเนี่ยใครอ่ะอ๋อ
ใช่ผมเอง
มาแล้วไม่ต้องแอดละมาแล้ว
ไม่ add บ้านพี่อะ add ยัง
TP ใช่ไหม TP ฮะ
ถ้าพี่เอสแอดอะพี่เอสแอดอะ
PSR โอเคโอเค พี่ทับแล้ว มันเขียนว่า you are no the อะไรสักอย่างเนี่ย
แอดมินอยู่ไหมวะ
ไอ owner
พี่
reading อ่ะ reading
ทำไม add ไม่ได้ผมก็ไม่รู้
เออมันแอดไม่ได้คืออะไร
ผมก็ add ให้ไม่ได้แสดงว่าคนในบ้านเอ็มละได้แค่3 คนเหรอ ช่างเถอะมาพี่ต้า
เอาใครอีก เออกูสร้างบ้านเองคนเดียวก็ได้ไปอันนี้5
มา
คูณ 5นะ
พี่อยู่บ้านเก่าพี่ได้ดิเอ้ยไม่ได้นี่ว่ะ
บ้านเก่าพี่มันลงโปรเทคไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องช่วยกันทำ
เหรอ
เออ
พี่หมูเราดีกันนะพี่ดู สัตว์เลี้ยงเราดีกันพี่
ดูหมูตีกับสกิปเปอร์
อ๋อมี
นั่น ฆ่าพี่ต้าเลยหมูน้อย
โอ้ยแล้วหมูมาตีอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
เมื่อ
หมูใครเนี่ย
พี่ฆ่าหมู หมูผม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
งงเลย
ผมอยู่ตรงไหนเดียววะ
แล้วมาตีเราอะไรอีกเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ตีหมูผมตี
อันนี้สวนใครวะพี่
อะไรฮะหมู หมู
<laughs>
พี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้วอย่ายิงพี่อย่ายิงพี่พี่จะตายแล้ว
โอ้ยพี่ตีผม โอเคโอเคโอเคงั้นผมขอฆ่า creeper
บอกว่าพี่จะตายแล้วแล้วหมูมาตีพี่ทำไม
<laughs> ผมสามารถยิงโดนพี่น้ำได้ไหมพี่
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> ไม่ใช่ละโอ้ หมูลุย <laughs> ได้พี่ได้ได้ ได้ ได้ ได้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  ไอ้ยี creeper นี่ก็ ฮึบ ยุ่งกับผมเลยอุ๊
<laughs>
ให้ พี่ได้ได้
ตายเฉยเลย
เดี๋ยวรู้เลย เออดีกันไม่ได้มาตรงนี้เลยพี่มาเฮ้ยทำไมผม
มาตรงนี้มาตรงนี้
invisible อะ
เอาล่องหน
ใช่ผมล่องหนได้ผมล่องหนได้ไง ฮึบมาดิ
โอ้ยเลือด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 อ๋อ
ยูนั่นแหละ
โอเค part นี้เอ้ยไม่สิคลิปนี้ก็มาเรื่อยเปื่อยนะไม่มีอะไรมาก นะฮะ ก็เราเล่น3คนแล้วไออยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
อ๋อไปหลบใน
ตามหาผมไม่เจอสิ
ฐานลับพี่นี่
รู้จักคำว่าซ้อนแผนไหมพี่ดา
ซ้อนแผน <laughs> รู้จัก
ผมจะทำอะไรให้ดูพี่ พี่ต้องตกใจมากแน่นอน
น้ำอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนก็ได้
ผมลงไปใช่ไหมพี่เอ้ยผมอยู่นี่
ตายตาย
แล้วค่อยฆ่าพี่
โอเคนะครับ
เราต้องการเรียน
โอ้ยมันโดนด้วยว่ะโหคืออะไร
โอ้ย
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วให้พี่ขึ้นบกก่อนมา
คนที่ยิงโดนแบบนี้หล่อมากบอกเลยพี่ เฮ้ย
หนีหนีหนีนี่บ้านใครเนี่ย
เข้าได้เลยพี่
บ้านใครก็ไม่รู้เข้าได้เข้าเลย
เข้าได้ใช่ไหม เข้าได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหมเข้าได้ใช่ไหม
น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนก็ได้ที่พี่ไม่รู้
ฮัลโหล เอาดีกันไม่ได้เย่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 
แย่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 ตีกันไม่ได้ตีกันไม่ได้ พักอยู่
ครับเรือดีกว่าพี่พี่ได้ครับเรือให้หน่อย
พักอยู่นี้ชั่วคราว
พักศึกพักศึก
พักศึกพักศึก
พักยกพักยกเต็ง
ออกไปนี่เราตายแน่อย่างนั้นเราอย่าเพิ่งออกไปจนกว่าเลือดจะเต็ม
ออกมาเลยพี่เร็วเลือดผมไม่เต็ม
<laughs> ไม่ขี้โม้ ระดับ
ผมไม่ได้โม้ผมแค่โกหก
ไอ ระดับไอแล้วคือเลือดไม่เต็มนี่มันไม่ใช่
ใช่มันใช่แล้ว
ไอนี่ต้องแบบว่าโอ้โหเลือดโคตรเทพอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วพี่เลือดมันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ
มาหาพี่ให้เจอมา
<laughs> พี่เลยว่าผมไม่เจอ <laughs> อี
ขุดทรายได้ไหมโอ้ขุดทรายได้ด้วยเอ้าขุดไม่ได้ซะงั้นโอ้ลืม มาหาพี่ให้เจอนี่มา
ฮะ มาหาพี่เจน
ผมรู้แล้วเล่นอะไรดีพี่
เล่นซ่อนแอบ
เล่นแข่งเรือดีกันมาพี่เล่น
เล่นซ่อนแอบ
ฮะ
ดีกันบนเรือ
ที่กัมพูเรือ
เดี๋ยวบังคับเรือฮะ
ไปโอเคโอเคได้ได้ได้
เออ ขี่เรือในตรงน้ำตรงนั้นแล้วก็ไฟกันอ่ะ
โอเคได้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 
<laughs> ผมไม่เจอพี่ซะหน่อย ผมจะเจอพี่ได้ไงล่ะพี่ต้า
พี่ไม่เจออ่ะพี่ไม่เจอเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อนแล้วค่อยมาแข่งเรือกันพรุ่งนี้
<laughs> พี่ไม่เห็นผมจริงเหรอพี่
ใครยิง ใครยิงวะ มันหายตัว
ตาย
อ๋อนั่นไง
มานี่มานี่มาคิวกันก่อนนอนใครชนะคนนั้น
คิวกันก่อนนอน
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 คนนั้นเก่ง
โอ้ยตกน้ำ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 อ๋อ
เลือดผมไม่เต็มไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค <laughs> ตายแล้วนะ
โอเคเราจะนอนละเราจะนอนกันละ
นอนเพื่ออะไรพี่นอนมันก็ไม่ตื่นหรอกพี่
เอาเหรอ
มันต้องนอนกันทั้งซื้อไปอย่างนั้นนะ
<laughs>
เออ บอกทุกคนนอน
นอน
เอาตาย นอนกันทั้งเซิร์ฟ
ได้ ได้เลยได้ ได้ได้ ได้แน่นอน <laughs> พี่อยากตีผมพี่จะคาบเรือให้พี่เนี่ย
โอเคได้งั้นไปขับเรือไป ทำไมไม่ไปเอาของที่นอกเซิร์ฟ แล้วมาเอาอะไรในนี้
ขี้เกียจครับ อย่าตีผมดิพี่ต้า
ไม่ยอมพี่จะแก้แค้นแล้วตบ
ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมเมียพี่มาขึ้นหมูเอ้ยขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
ไปตรงนู้นกัน
ไป
อะไรขึ้น
นะพี่เอาเรือนี้ไปพี่
ขึ้นหมู พี่เอาคันนี้
อยู่คันนี้มาแล้วก็ไฟกันบนเรือ
ไฟกันบนเรือ
ตื้อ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 
ตอนกลางคืนนี่นะ ตอนกลางคืนนี่นะ
ตื้อตื้อ เออพี่
พระจันทร์นั้นสวยงาม
มันยังไม่เช้าเลย
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
คืออะไรชนเหรอ
อยู่เฉยเรือแตก งั้นมาสู้กันลงน้ำดินะพี่มาสู้กันกลางน้ำอ่ะ
กลางน้ำเหรอโคตรลำบากเลยนะ
ตรงนี้
เฮ้ยกลาง
ไม่ลำบากสำหรับ
อย่าเล่นธนูดิเล่นดาบดิเฮ้ย
ทำไมอะพี่
เฮ้ย ทำไมต้องเล่น กลางตัวกูด้วยอ่ะโหไม่ดีไม่ดีกูก็ตายอะสิสัตว์
<laughs> อ้าวน้ำเหรออ๋อน้ำพี่เก็ตมุกละ หามาก
<laughs> เป็นมุกที่ epic
อีปิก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 
epic โอ้โหมันยิงยากเหลือเกิน
พี่จะไม่ขึ้นไปถ้าขึ้นไปก็ตายลงไปก็ตาย
ใช่ไหม
เพื่อโดน <laughs> พี่ขึ้นมาพี่ก็ ตายสิพี่ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือ รู้จักแน่นอน บ๊ายบาย
ไอ้นี่มันดำน้ำได้
<laughs> เข้าใจซะพี่
อุ้ย
ไม่
เอ้ยเป็นไรอ่ะพี่เป็นไรอ่ะ เฮ้ยพี่เป็นไรยิงไม่โดน มันสะท้อนกลับ
มันตรงนั้นมันตีกันไม่ได้
มันสะท้อนกลับ
มีบ๊ายบาย creeper พี่ซะ โอ้ยเลือดผมไปเต็มว่ะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค กินขี้ไปพี่
กินขี้ กินขี้ ไม่จะไม่ยอมจะไม่ยอม
บ๊ายบายพี่ด้า
จะไม่ยอมโอ้ย เราเพิ่งจะมารู้สึกตัวอีกทีว่าเราเอาแอปเปิลตีนี่หว่า
เออใช่
เฮ้ยเหี้ยเลย
พี่น้ำพี่เอาชุดเกราะมาจากไหนอ่ะพี่ไอ้ส่วนล่าง
นะส่วนล่างกูไม่เห็น
อืม
ไอ้กางเกงกับไอ้รองเท้าอ่ะผมไม่เห็นวะ
ไว้
ใช่ไหม
แอลตรงไหนวะเดี๋ยวไปดูพันตอนแรกมันไม่มีเมื่อกี้ ไหนวะ ไม่มีอะพี่เห็นไหมไม่มีจริงด้วย พี่เอาจากบ้านไหนอะพี่
ส่วนล่างไม่มี
พี่น้ำ พี่เอาจากไหนอะพี่
ฮะ
ไอ้กางเกงกับไอ้รองเท้าพี่เอามาจากไหน
มึงสับสนหรือเปล่ากูไม่ได้เอามา
ก็น่ะพี่ใส่อยู่อะ
skin ไอ้ควาย
ฮะ
มันเป็น skin
ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยเมาแล้วมึงเอ้ย
ไหนวะ เฮ้ยใช่เหรอวะพี่
เออ
เราจะพาท่านผู้ชมไปดูทางนู้นกันครับว่ามีอะไรมั่ง
ไหนวะไปดูสิ ไปดูตรงนี้ดีกว่าครับ
มันจะมีผีหรืออ้าว
<laughs>
เอ้ย
อู้โดนไปช็อตเดม
พี่ทำไมยิงไม่โดนคือยิงแล้วมันสะท้อนกลับอ่ะคืออะไร
ก็ผมบอกว่าผมหล่อไง
เอาไม่ อ๋อยิงโดนแล้วยิงโดนแล้วยิงโดนแล้วยิงได้แล้ว
โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ดูชุดเกราะผมกับชุดเกราะพี่เลยพี่ <laughs> พี่มีครบส่วนผมจะเสื้อเพชรกันเถอะ
เอา
ว่าหมวกผมจะแตกแล้ว
ตายเถอะ
พี่อยากเห็นอะไรไหมพี่ตา
อยากเห็นอะไรอ่ะ
เห็น เห็นเห็น
เห็นท้องฟ้านั้นไหมอันนี้กูแต่งมั่วนะ
ท วนชื่อเซิร์ฟอีกครั้งนี่ว่าวันนี้เซิร์ฟอะไร
เซิร์ฟ My AV ครับ
เอ
<laughs> ตลกมาก
ตลกครับ
ติดโป๊ะ
ไหนพี่ตาอยู่ไหนวะ
หาพี่ให้เจอสิ
พี่เล่นอะไรเนี่ยพี่
เล่นซ่อนแอบไง
<laughs> อยู่โซเดีย
ไอ้บอกว่ากูตลกกับมึงไหมเนี่ย
เอ้ยดาวตก พี่ดูดิเออมันเป็น
ไอ้
skin จริงด้วย
ควายควายสัตว์แม่งมองไม่เห็นดิ
เฮ้ย ก็มันมืดไงพี่มันเห็นเป็นชุดเกราะเว้ย
โอ้จริงอ่ะ
เออ
โอ้ยน่าเชื่อถือมากเลยอ่ะ
เกลียดเสียงพี่น้ำมากๆถึงมากที่สุดหนีก่อน
เสียงน้ำทุเรศที่สุด เวลาทำเสียงติ๊งตอง
ทุกคนกันเลยครับผมจะให้กำลังใจอยู่ห่าง
หมดเลยของ
ๆฮึบ ยังไม่โดน
ไออยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยพี่ตรงนี้มันดีกันได้ตรงข้างๆบ้านพี่น้ำอะ
ตรงไหนก็ได้ที่พี่ไม่รู้ใช่ไหม
กูโดนกีดกันแล้วจากกลุ่ม
พี่ไหนพี่
ที่จะไป
เออ
สู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้น
วางเว
พี่เดี๋ยวมาวางเลย
อยู่คนที่
ดาวตกพี่น้ำดาวตกดูดิ
ตกพ่อมึงอะ
ดาวตกนะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อหมัดดาวตกใช่ไหม
เบเกอร์ซัส
เอกิซัส
อะไรนะ
เอาเงิน ดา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 
อะไรนะขี้แตก
กินขี้กินขี้
ฉันจะฆ่า
พี่ด้าพี่ด้าพี่ด้าเช้าแล้วเฮ้ยเห็นพี่ด้าแล้ว
ฮะ พี่จะฆาตกรรมพี่จะฆาตกรรมหมู
มานี่เลย สวัสดีไม่ได้เว้ยมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้สิ โอ้โหชุดโหดเหรอพี่ชุดโหด ฆ่าพี่ด้าเลยหมูน้อย ช่วยกันช่วยกัน
เขาพิตาเขาพิตาเลยหมูน้อย
ช่วยกัน
ทำไมทำกับพี่อย่างนี้ เฮ้ยเจ้าเอ้าทำไมมันเด้งกลับมาวะพี่อยากรู้
พี่จู
เฮ้ยช่วยใครใครก็ได้ช่วยบอกพี่หน่อยคือเวลาพี่ยิงธนูแล้วมันเด้งกลับมา เนี่ยมันเด้งกลับมาคืออะไร
อย่าตีผมพี่มันนั่งตรงไหนมันโดนผมเต็มเต็มเลย เออ
เอ้าเหรอ เอ้าเหรอมันโดนเหรอ
เออ
เอ้าจริงดิ
โดนดิพี่
เอ้าแล้วพี่เห็นว่าพี่เห็นมันเด้งกลับมา
มิสเตอร์พิกส์
นี่อาจจะเกิดจากความเมาของพี่ก็เป็นได้
<laughs> ก็มองพี่
ไอพี่เมา ใครก็ได้หนึ่งถุงเก้าออกไปดิ
ฮ่าดึงเขา
ไม่นะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เกิดยังเนี่ย
โอ้เสียงดัง
เดี๋ยวผมจะไปหาแยงมุมเพื่อจะทำ fishing rod แล้ว combo ใส่พี่ตา พอพี่ตามีชุดเกราะดีก็ผมเว้ย
จริงดิ
ได้พี่รู้เลย ก็พี่มีครบทุกส่วน ผมมีชุดเกราะเพชรก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่
ไม่ได้ช่วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอามาให้กูมา
ทำไม
ไม่ให้เว้ย ก็มันก็แจกเพชรฟรีอะพี่
เออไปเอาสิ
ไม่ ไม่เอาพอแล้วแต่ไม่ใช้
ตลาด ตลาดอีกแล้วโอ้คนเรา
ยิงในน้ำได้ไหมเนี่ย เออ
เอาเลยพี่
ผมต้องไปหา ผมหา spider ดีกว่า
สิ่งที่ได้กลับไปก็คือ ความเมา
ความเมา
ความเมาเออใช่ถ้าใครดูคลิปนี้สิ่งที่ได้กลับไปก็คือความเมานะฮะ
พอดูคลิปนี้เสร็จนะครับอย่าไปลืมดมกาวที่หลังบ้านคุณนะครับ
คือ